ไอ้มิ้นบอกไม่บอกก็ทีกูก็รอ
เอาลุง
เออว่ะลืม
ลุงต้องเข้าคิดก่อนอ่ะเอ้ย
ลุงหลอกไม่พอที่ลุงออกอีกอะลุง
ลุงเห็นไหมน่ะที่บ๊อบส่งไว้อะข้างล่างอะ ลุงพิมพ์ใส่กล่อง
ไม่ ผมบอกว่าผมจะบอกลุงออกเองอะลืมไอ้เหี้ย
ดีเนาะ
เห็นแล้วอะไรต่อจ๊ะ
ไปเลย
เอา
ไอ้เหี้ยมึงเฮ้ย
ลุงก็ไม่ได้เล่น
เฮ้ยจำไว้วันนั้นได้ปะจำวัน
ลุงก็ไม่ได้เล่นเลย
เดี๋ยวลุงดูเล่นก่อนเล่นกันยังไงเล่นไม่เป็นมิด stream เนี่ยไปดูมึงเล่นดีป่ะ
เอาแล้วลุงออกไม่ได้เล่นเหรอเมื่อกี้
บอกเขา H J H X O F
ไอ้มิดเป็นอุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ฟ้าเป็น
ตัวใครนะ
น่านไอ้น่านเป็นน่าน
ลุงไม่ต้องดูละ
หิวอะ
อะไรวะเอ้า
หิว
ใช่เหรอ
อืม
ตายนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่ไหวด้วย
ฮะ
เหี้ย ไม่เป็นไอ้มิดกูซะสุดเลยไอ้มิดกูกำลังคุยกับพี่หลอกอยู่เลย ยืน
กูกำลังให้ลุงออก stream เลย
ยืนเหม่ออยู่ที่ประตูอย่างดี เหี้ยกูวิ่งไปแฉบแบบผมไม่ครบแล้วเนี่ย
โอ้ยมัน ไม่ชนะหรอกวันต่อยกันมันยังไม่ชนะเลย
หนูเชื่อว่า
มาแล้วปิดไม้
ปิดไหม พวกโง่
ไอสัตว์ใครเป็นวะสันตรีนจริงอะนะ ทำไงอะ นี่เหรอไอชิแกไม่เป็นอะ เอ้า ทำไงอะ เอาเฮ้ย เออดี แกไม่ ไอ้ส้นตีนนี่นะ
พี่
ไอ้โดไม่ให้กูพูดก่อน
ไม่คือผมเห็นศพอยู่กับไอ้มิตร
อ่ะแล้วแต่ แล้วแต่
ผมเห็นศพอยู่กับมิตรอ่า
ไอโดฟังกูนะฟังกูนะกูจะพูดนะ
อ่า
กูมาถึงปุ๊บกูเจอศพแล้วกูอะวางหูฟังวางเมาส์ไปหยิบน้ำกูเจอศพแล้ว
อ้าวมา แล้วมึงไม่ report อ่ะ
ไม่คือผมว่าจะหยิบน้ำก่อนหิว
ใช่เหรอ
เนียน
ไม่ใช่ผมแน่นอน
ไม่เนียน
ไม่ใช่
ใช่
ไม่เนียน
ผมแน่ไม่ใช่
เหรอ
ไม่เนียนคือถ้าสมมติว่าคนเราอ่ะมันเจอศพแล้วมันจะต้อง
ผมแน่นอนไม่ อ่ะได้
เออ
report เลยเว้ย
กดผมเลยกดผมเลย
มันจะไม่มีการไปหยิบนงหยิบ
ใช่
กด
น้ำอะไรมากินเด็ดขาด
ผมเลยกดผมเลยกดผมเลย
หยิบ
บอกให้แล้วจะเสียใจนะน้ำ แค่กูแบบเอื้อมไปหยิบไปเฉยอะ
ใช่หรอ
แล้วทำไมพี่ไม่กดก่อนทำไมไม่กดก่อนวะมิตร
แล้วจะเสียใจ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 
ไว้ทำไมไม่กดก่อนวะเอาจริง
บ๊ายบาย คนตาย
เออ
ที่แม่งคนตายแม่งขำอ่ะ โง่
โอ้
เหี้ย